สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปเรียนวิชาประวัติศาสตร์กันนะคะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในอดีตกับปัจจุบันนั่นเองค่ะ เอ๊ะมีใครจำได้ไหมคะว่า อดีตกับปัจจุบันเนี่ยเป็นการกล่าวถึงเรื่องอะไร ถูกต้องนะคะ อดีตกับปัจจุบันเนี่ยเป็นการกล่าวถึงช่วงเวลานั่นเองค่ะ โดยอดีตนะคะเป็นการกล่าวถึงช่วงเวลาที่ผ่านไปแล้วใช่ไหม เช่น เมื่อวานฉันไปเที่ยวก็คือผ่านไปแล้ว กลายเป็นอดีตไปแล้วใช่ไหมคะ ส่วนปัจจุบันก็เช่น ตอนนี้นักเรียนกำลังเรียนวิชาประวัติศาสตร์กับครูพลอยนั่นเองนะคะ ปัจจุบันเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับช่วงเวลาที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูพลอยเนี่ยจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนั่นเองค่ะ มาดูอย่างแรกเลยนะคะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือเรื่องของแม่น้ำลำคลองค่ะ ในอดีตนะคะ แม่น้ำลำคลองก็จะใสสะอาดนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยแม่น้ำลำคลองก็ไม่ได้ใสสะอาดเท่าในอดีตใช่ไหม อาจจะเกิดจากการที่มนุษย์เนี่ยทิ้งขยะลงในแม่น้ำหรือว่ามนุษย์เนี่ยปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำนั่นเองนะคะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถนำน้ำมาอุปโภคบริโภคได้เหมือนในอดีตโดยตรงนะคะ อย่างที่สองนะคะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องของป่าไม้ค่ะ ในอดีตนะคะพื้นที่ส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้นะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ค่อยๆลดลงไปใช่ไหมคะ อาจจะด้วยจากฝีมือมนุษย์นะคะที่ตัดไม้ทำลายป่า เผาป่านะคะ หรือแม้แต่ภัยธรรมชาตินะคะ เช่นไฟไหม้ป่านะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ป่าไม้เนี่ยลดลงได้เช่นกันค่ะ อย่างที่3นะคะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือ พื้นที่สวนพื้นที่ไร่และพื้นที่นาค่ะ อันนี้ก็จะมาควบคู่กับป่าไม้เลยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะนิยมประกอบอาชีพเกษตรกรรมที่เกี่ยวกับการเพาะปลูกพืชใช่ไหมคะ เช่นชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะ เขาก็จะมีพื้นที่สวนพื้นที่ไร่พื้นที่นาเนี่ยเยอะมากๆเลย แต่ต่อมาเนี่ยมนุษย์เนี่ยเริ่มเข้ามา บุกรุกพื้นที่เหล่านี้มากขึ้นนะคะ เพื่อนำพื้นที่เหล่านี้เนี่ยมาสร้างเป็นบ้านเรือน สนามกอล์ฟหรือว่าห้างสรรพสินค้านะคะทำให้พื้นที่เหล่านี้ค่อยๆลดตามไปด้วยนั่นเองค่ะ อย่างที่ 4 นะคะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเลยก็คือการสร้างบ้านเรือนค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ คนไทยเนี่ยจะนิยมสร้างบ้านทรงไทยนะคะ ซึ่งทำจากไม้ค่ะ เพราะว่าไม้เนี่ยเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายตามธรรมชาตินะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็การสร้างบ้านด้วยไม้เนี่ยก็จะไม่ค่อยเป็นที่นิยมแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะนิยมสร้างบ้านตามสไตล์ตะวันตกมากขึ้นนะคะ มีการใช้อิฐใช้ปูนในการสร้างบ้านมากขึ้นค่ะ อย่างที่ 5 นะคะก็คือเรื่องของถนนนั่นเองค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ คนไทยเนี่ยจะนิยมเดินทางทางน้ำนั่นเองนะคะ โดยพาหนะที่ใช้สำหรับการเดินทางเนี่ยก็คือเรือค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะ มนุษย์ก็ได้มีการตัดถนนมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะสามารถนำเทคโนโลยีเกี่ยวกับรถยนต์รถไฟนะคะ มาใช้ในการเดินทางค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูสิ่งของเครื่องใช้ในสมัยก่อนกับปัจจุบันกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ มีใครเคยเห็นหรือเปล่า รูปในอดีตนะคะ ก็คือเตาอั้งโล่นั่นเองนะคะ เป็นเตาที่ คนไทยสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้นิยมประกอบอาหารนะคะ โดยการเผาถ่านใช่ไหม เอาไปใส่ไว้ในเตาอั้งโล่นะคะ แล้วก็สามารถ เอากระทะไปตั้งทอดไข่หรือประกอบอาหารอย่างอื่นได้นะคะ ปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีใครใช้แล้วใช่ไหม เราจะพบเจอเตาอั้งโล่เนี่ย ส่วนมากที่ร้านหมูกระทะใช่ไหมคะ มีใครเคยเห็นบ้างเอ่ย แต่ปัจจุบันนะคะ เราก็จะไม่ค่อยนิยมใช้เตาอั้งโล่แล้วนะคะ เพราะว่ามันมีความ ล่าช้าในการประกอบอาหารเนาะ เราก็เปลี่ยนมาใช้เตาแก๊สนั่นเองค่ะ ที่หมุนแป๊บเดียวนะคะ กดสวิตช์แป๊บเดียวนะคะ ก็สามารถได้ความร้อนที่ตามใจเราต้องการเลยใช่ไหม การประกอบอาหารก็จะทำได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ ไฟฟ้านั่นเองค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ ไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ คนสมัยก่อนถ้าต้องการแสงสว่างเนี่ย ก็จะใช้วิธีการจุดไฟที่ตะเกียงแทนนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยไฟฟ้าก็สามารถเข้าถึงทุกพื้นที่ในประเทศไทยแล้วใช่ไหม ทำให้เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงอีกก็คือเรื่องของการติดต่อสื่อสารค่ะ คนสมัยก่อนนะคะ เวลาจะติดต่อสื่อสารกันเนี่ยเขาจะใช้วิธีการเขียนจดหมายหากันนะคะ ซึ่งวิธีการแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดความล่าช้าในการติดต่อสื่อสารกันนะคะ หรืออาจจะเกิดการคลาดเคลื่อนในการสื่อสารกันนั่นเองค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะ การเขียนจดหมายหากันเนี่ยก็จะเป็นไม่ค่อยเป็นที่นิยมแล้วนะคะ เพราะว่ามันล่าช้าใช่ไหม เราก็เปลี่ยนมาใช้โทรศัพท์ ใช้อินเทอร์เน็ต ใช้ Wi-Fi นะคะ ในการติดต่อสื่อสารหากันนะคะ เดี๋ยวนี้แค่โทรศัพท์กิ้งเดียว เราก็สามารถพูดคุยกันได้แล้วใช่ไหม หรือใครมีอินเทอร์เน็ตหรือ Wi-Fi ก็สามารถแชท โซเชียลหากันได้แล้วใช่ไหมคะ ก็จะเกิดความสะดวกรวดเร็วมากขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้เลยนะคะ เป็นเรื่องของเตารีดนั่นเองค่ะ อยากให้นักเรียนรู้จักนะคะ ก็คือเตารีดถ่านค่ะ สมัยก่อนนะคะ เราไม่มีไฟฟ้าใช่ไหม การที่เราจะรีดผ้าให้เรียบเนี่ย คนสมัยก่อนเขาจะใช้เตารีดถ่านนะคะ ซึ่งเป็นเตารีดที่ทำมาจากเหล็กใช่ไหมคะ เขาก็จะเผาถ่านให้ถ่านเนี่ยมีความร้อน แล้วก็เปิดเตารีดเอาถ่านใส่เข้าไปนะคะพอเตารีดมันร้อนเนี่ยเขาก็จะค่อยๆเอาไปวางทับกับผ้าค่อยๆค่อยๆทำนะคะ จนผ้าเนี่ยเกิดความเรียบนะคะ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันหนักมากๆเลยนะคะ นักเรียนแล้วก็ลำบากมากด้วยใช่ไหม แต่พอมีไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยก็เกิดการผลิตเตารีดไฟฟ้าขึ้นใช่ไหมคะทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูการเปลี่ยนแปลงของสมัยก่อนและสมัยปัจจุบันของจังหวัดลำปางบ้างกันดีกว่า เราอยู่ลำปางเราก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับจังหวัดที่เราอยู่ด้วยใช่ไหมคะ วันนี้นะคะครูพลอยก็จะพานักเรียนทุกคนเนี่ยไปดูลำปางสมัยก่อนกับสมัยปัจจุบันนะคะ ว่ามีความเหมือนหรือความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลย รูปนี้นะคะมีใครเคยเห็นบ้างเอ่ย นักเรียนอาจจะเคยเห็นใช่ไหมคะ ก็คือสะพานรัษฎาภิเษกนั่นเองนะคะ สะพานนี้เนี่ยเวลาไปกาดกองต้าเราก็จะพบเจอใช่ไหม ซึ่งสะพานรัษฎานะคะ เป็นสะพานที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากๆเลยนะคะ เขาเล่ากันว่าเป็นสะพานที่ ผ่านสงครามโลกมาแล้วนะคะ ผ่านเหตุการณ์ที่จะโดนทิ้งระเบิดด้วยนะคะ เป็นสะพานประวัติศาสตร์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำปางเลยก็ว่าได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นรถค่ะ รถของจังหวัดลำปางนะคะ ทาง ซ้ายมือของนักเรียนนะคะ ที่เป็นภาพขาวดำเนี่ยก็จะเป็นรถของจังหวัดลำปางในอดีตเลยนะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็จะเป็นรถคันแรกเป็นป้ายทะเบียนคันแรกของจังหวัดลำปางเลย ก็ว่าได้นะคะ ส่วนปัจจุบันอย่างเงี้ยเราก็เริ่มมีการใช้รถที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้รถที่ประหยัดพลังงานมากขึ้นนั่นเองนะคะ ลองสังเกตการแต่งกายของ คนในสมัยก่อนด้วยก็ได้นะคะ ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาแต่งกายกันยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปของจังหวัดลำปางเลยนะคะครูพลอยไปหามาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ ต่อไปนะคะก็ เคยเห็นรูปนี้กันไหมเอ่ย คุ้นๆไหมคะ เป็นอาคารที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆในจังหวัดลำปางเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งอาคารแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่กาดกองต้านั่นเองค่ะ เวลานักเรียนไปกาดกองต้านะคะ นักเรียนลองสังเกตอาคารบ้านเรือนที่ตั้งอยู่ในบริเวณกาดกองต้านะคะ ซึ่งอาคารบ้านเรือนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่กาดกองต้าเนี่ยจะมีความแตกต่างจากบ้านเรือนของเราใช่ไหมคะ เนื่องจากว่ากาดกองต้าในสมัยก่อนเนี่ยเป็นตลาดของพ่อค้าคนจีนค่ะ ดังนั้นการสร้างบ้านเรือนของพื้นที่บริเวณกาดกองต้าในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะสร้างตามสไตล์ตะวันตกนะคะ เช่น ฝรั่งเศสนะคะ อย่างอาคารหม่องง่วยซิ่งเนี่ยก็จะเป็นบ้านทรง ขนมปังผิงสไตล์ฝรั่งเศสนะคะ หรือแม้แต่การสร้างบ้านทรงพม่าสไตล์พม่านะคะ สไตล์ไทยล้านนานะคะ หรือสไตล์คนจีนนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยกาดกองต้าก็จะเป็นพื้นที่ค้าขายของพ่อค้าคนจีนนั่นเองค่ะ เขาก็มีการ สร้างให้มันสวยงามขึ้นเนาะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนต้องเคยเห็นแน่ๆเลยนะคะ ก็คือวัดพระธาตุลำปางหลวงค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเกาะคานั่นเองนะคะ วัดพระธาตุลำปางหลวงเนี่ยก็เป็นวัดที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองกับจังหวัดลำปางเนี่ยมาเนิ่นนานมากๆเลยนะคะ ในสมัยอดีตนะคะ เคยเป็นศูนย์กลางทางการ ศาสนาของจังหวัดลำปางด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือรถม้าลำปางค่ะ เอ๊ะ มีใครเคยนั่งรถม้าลำปางหรือเปล่า ก็ต้องเคยนั่งกันใช่ไหมคะ ใครไม่เคยก็ลองไปนั่งดูนะคะ เพราะว่ารถม้าลำปางเนี่ยเป็นยานพาหนะคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำปางเช่นกันนะคะ อยู่คู่จังหวัดลำปางเนี่ยมานานเหมือนกันค่ะ จนถึงปัจจุบันก็ยังมีรถม้าลำปางอยู่เลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะก็คือ5แยกหอนาฬิกาค่ะ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะ นักเรียนดูรูปในอดีตที่เป็นขาวดำนะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีการสร้างสะพานเอาไว้ใช่ไหม แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ไม่มีให้เห็นแล้วนะคะ แล้วเขาก็ทำ5แยกหอนาฬิกาปรับทิวทัศน์ให้มันสวยงามยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรูปของสถานีรถไฟนครลำปางนะคะ โอ้โห ในสมัยก่อนยังไม่มีรถไฟหัวจักรมาตั้งโชว์เลยใช่ไหมคะ หรือแม้แต่น้ำพุหน้าสถานีรถไฟเนี่ยก็ไม่เหมือนกับในปัจจุบันใช่ไหมคะ รถไฟในอดีตนะคะ สถานีรถไฟในอดีตเนี่ยเคยเป็นศูนย์กลางความ มั่งคั่งความเจริญของจังหวัดลำปางด้วยนะคะ รองลงมาจากกาดกองต้านั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูสาเหตุและผลของการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมบ้างว่าเพราะอะไรถึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ขึ้นนั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยสาเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือเรื่องของความเจริญทางเทคโนโลยีค่ะ ในสมัยก่อนเนี่ยไม่มีทั้งไฟฟ้าและน้ำประปาใช่ไหมคะ ทำให้คนในสมัยก่อนเนี่ยดำเนินชีวิตด้วยความยากลำบากใช่ไหม ดังนั้นมนุษย์เนี่ยก็เลยได้คิดค้นนวัตกรรมขึ้นนะคะ ผลิตโทรศัพท์ ผลิตอินเทอร์เน็ต Wi-Fi นะคะ ทำให้เราเนี่ย สามารถใช้ชีวิตที่ สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นปัจจุบันค่ะ ช่วงนี้มีสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ ทำให้นักเรียนเนี่ยต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านใช่ไหม ถ้าหากว่าเราไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไม่มีสัญญาณ Wi-Fi หรือไม่มีแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนอย่างเงี้ย ก็ทำให้เราเนี่ยเรียน ได้อย่างลำบากใช่ไหมคะ 2นะคะ สาเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือการตัดถนนนั่นเองค่ะ เหมือนกับป่าไม้นะคะ ที่พูดไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ เมื่อก่อนเนี่ย ป่าไม้จะเป็นพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้ใช่ไหม แต่ พอมีการตัดถนนขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อมีการตัดถนนขึ้นที่ไหนความเจริญก็จะไป อยู่ตรงนั้นนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ดอยขุนตาลนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยดอยขุนตาลก็จะเป็นภูเขาเลยใช่ไหมคะ ทำให้เราเนี่ยเวลาจะไปจังหวัดลำพูนอย่างเงี้ยก็ต้องเดินทางอ้อมภูเขาเดินทางข้ามภูเขาใช่ไหม ต่อมามีการตัดถนนเข้าไปนะคะ สร้างรถไฟสร้างถนนให้รถยนต์สามารถผ่านไปได้ ก็ทำให้เกิดความสะดวกสบายในการเดินทางขึ้น เกิดความเจริญตรงนั้นขึ้นด้วยใช่ไหมคะ 3นะคะ สาเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือมีการติดต่อกับชุมชนอื่นค่ะ พอมีการติดต่อกับชุมชนอื่นนะคะ ก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมขึ้นนั่นเองค่ะ 4นะคะ ก็คือการที่มีประชากรเพิ่มขึ้นค่ะ พอมีประชากรเพิ่มขึ้นนะคะ ความต้องการของมนุษย์เนี่ยก็ต้องเพิ่มขึ้นตามไปด้วยใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะเรามาดูผลดีและผลเสียของการเปลี่ยนแปลงกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าการเปลี่ยนแปลงจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีผลดีและผลเสียอย่างไรบ้าง มาดูที่ผลดีกันก่อนเลยนะคะ ผลดีเนี่ยเช่นด้านของการสื่อสาร ก็ทำให้เราเนี่ยสื่อสารกันได้อย่างสะดวกรวดเร็วใช่ไหมคะ หรือด้านสาธารณสุขค่ะ ก็คือเกิดโรงพยาบาลทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึง การรักษาได้อย่างง่ายขึ้นนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยคุณแม่ครูพลอยเคยเล่าให้ฟังนะคะว่า เวลาคุณยายจะไปหาหมออย่างเงี้ยเราต้องต่อรถแบบ หลายรอบมากๆเลยนะคะ เช่น จะไป สมมตินะคะ จะไปในเมืองอย่างเงี้ย ก็ต้องหาคนที่ขับรถไปในหมู่บ้านไปส่งหน้าหมู่บ้านใช่ไหม แล้วก็ต่อรถสองแถวเนี่ยไปส่งหน้าอำเภอ แล้วก็หารถสองแถวเนี่ยเพื่อเข้าไปในเมืองนะคะ โอ้โหแบบ กว่าจะไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยก็เหนื่อยมากๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้โรงพยาบาลคลินิกเนี่ยก็อยู่ใกล้เรามากขึ้นนั่นเองค่ะ 3นะคะก็คือด้านอาชีพค่ะ พอ มีความเจริญทางเทคโนโลยีเกิดขึ้นนะคะ ก็ทำให้เกิดความหลากหลายทางอาชีพเยอะขึ้นค่ะ เช่นอาชีพวิศวกร อาชีพแอร์โฮสเตส อาชีพต่างๆนะคะ ก็เกิดขึ้นตามเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ มีผลดีก็ต้องมีผลเสียด้วยใช่ไหมคะ ผลเสียของการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือค่าครองชีพสูงขึ้นนั่นเองค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยสมัย คุณตาคุณยายอย่างเงี้ย กับข้าวก็จานละบาท2บาทใช่ไหมคะ ยุคครูพลอยก็จานละ 20-30 บาทนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะคะ กับข้าวก็จานละ 50-60 บาทขึ้นไปแล้วใช่ไหมคะ อย่างที่2นะคะ ที่เป็นผลเสียก็คือปัญหาด้านมลพิษนั่นเองค่ะ เช่นเวลาเรามีรถยนต์ใช่ไหมคะ หรือรถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย พอมีเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น รถเนี่ยก็ไปปล่อยควันใช่ไหม ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศนะคะ หรือการสร้างโรงงานนะคะ ก็เป็นการปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำได้นะคะ หากไม่มีการคัดกรองน้ำดีและน้ำเสียนั่นเองค่ะ หรือการตัดไม้ทำลายป่าค่ะ หรือแม้แต่ช่วงนี้นะคะที่เกิดสถานการณ์โควิดขึ้นทำให้นักเรียนเนี่ยต้องเรียนกับแท็บเล็ตอยู่ที่บ้านใช่ไหมดูคลิปดูการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะก็เกิดผลเสียได้เหมือนกันนะคะนักเรียนเนี่ยอาจจะคิดว่ามันสะดวกใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันก็มีผลเสียซ่อนอยู่นะคะเช่นทำให้นักเรียนเนี่ยอ่อนล้าจากการเรียนนะคะเพราะว่ามันต้องเรียนต่อเนื่องไปใช่ไหมหรือทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราขี้เกียจนะคะที่สำคัญที่สุดเลยก็อาจจะส่งผลเสียต่อสายตาได้นะคะทำให้สายตาสั้นลงได้นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูพลอยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะเอาไว้พบกันที่ห้องเรียนนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ